ต้องกินบำรุงนมมึงเห็นบ่ว่ามันแผ่นกระดานเรียบ
อีเลียนแหละกี้
อย่าว่าให้น้องน้องบ่ทันได้ใหญ่
กะจังว่าบ่ท่านไงนี่ล่ะจังให้กินนมกินโยเกิร์ต
เต้ เนาะ
อืม
อันไปก็อย่าลืมเด้อ
ลืมหยัง
อันของแห้งกระส่วนของแห้ง
อืม
ของเปียกกระส่วนของเปียก
อืม
ของหวานกระส่วนของหวาน
โอ้ยบักผู้
ของข้าวกระส่วนของข้าว อย่าเอามาปนกันเด้อเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้
เออเข้าใจอยู่บักผู้บ่ไปเอาสอนหมูสอนพวกนี้ดีบักผู้บ่เคยไปเอาบักไปเอาบ่เป็น
หยอง หยอง
กะย่านเป็ดย่านไก่
มันหยัง
เอาใส่ห่วมกันให้มันกินคือผาบัดปลานี่เปียงหยอง
นี่ล่ะมากินเนาะ
เนาะ
โอ้ยก็สิบ่ได้กินผู้เดียวดอกเนาะอายเนาะ
โอ้ ย เว้าโพดเว้าโพดลงทุนสองบาทนึงก็ได้สู่
แม่น
เฮ้ย
ภาษาเฝ้าของซื่อๆสั่งว่าสันสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่น
ปากคุยว่าสิบ่ไปบ่ไป
ความหวังดีเนาะ
พกหอดถุงมาเนาะไอทิดลาน
อืมอย่าไปว่าเขาถ่อเฒ่าเอ้ยเฮาก็คือกันนี่ล่ะตอนนี้ทุกข์ยากข้อยก็เว้าหยังบ่ออกดอกอยากอายไทบ้านไทเมืองเพิ่นเดี๋ยวนี้ ย่างไปในบ้านข้อยก็อยากอายเดะ
มันก็เป็นเป็นน้ำหมูเจ้านั่นตัวเอาเอาเอาแกสภากันโสเลกันนี่ฟ้าวไปเอาเดี๋ยวเขาเจ้าสิปิดโรงท่านก่อน
เดี๋ยวมันสิหมดก่อนเนาะ
เออแม่น
อืมเมื่อก่อนบ่ได้หยังได้ดิสู้สิมาโสกันอยู่นี่สู้บ่ได้หยังเด้
แม่นอยู่
ไปพ่อสู้กับสิพ่อตาถวยไล่ข้ามเด้
แข่ง แข่งสันเฮาก็ไปทันป้าทิ
ไปสาราลูกหลาไป
ไปก็เฝ้าไปเถอะเว้ย
ลาน
เฝ้าไปเอา
เอ้ย เฝ้าไปเด้อสิถ่ายอยู่นี่ฮะ
การแข่งรถแข่งมาไผกะแข่งกันเป็น แข่งวาสนาให้เส้นยอมยาพนันขันธา ฉันไปหามาแล้วเลขเด็ดเด็ดกะว่าแมน บาดออกมาจนว่าแยันแท้แล ทางใดเจ้ายาบัง สั่งหอดคนหอดพระว่าพันมาตัวตมสิ้นบ่สมเงินล้านเงินพันเงินหมื่น เก้าสี่เบือนสิบสี่เบือน วาสนาบ่ให้ หมื่นได้กะบ่รวยเออเออเออพี่เอ๋ย ป้าเฮาไปทันป้า
อย่าลืมเด้อทิศล้านปากกระป๋องไม่ข่อยน้ำนะเด้อ
ลงทุนสองบาทนึงเนี่ย เทศเอาปานพระอยู่
ผู้ฟังเอ๋ย พาพี่น้องมาพบพ่อเมืองสื่อเนรมิต พ่อสมจิตเป็นคนเขียนนิทานเรื่องชาวบ้าน มีตำนานตะโดนแล้วพันปีกายผ่าน เพิ่นคนเห็นกะเลยอ่านประพันธ์ก่อนแต่งแต้ม มาล่ำลองสู่ฟัง เสียงแก้วนั่งแหวนมาอยู่ยัง ลองไปจ่าเอาอ่างมาเว้าสู่ฟังเสียงแก้วเอ๋ยเสียงแก้วเอ๋ย
ผู้ใจใส่ปัญญากวง อย่าถือว่าเป็นคำลวงนิทานนี่มีมา ก่อน ฟังเรื่องแล้วจังสังวรตอนฟ้าบุญบ่กวงภายหน้าหากสิเห็น ตกมาถึงระหว่างนี้เป็นบอนมีคติ ดีบอดีลองฟังไปเป็นที่มาของเรื่อง ไอเสียงเอ้ยเฮาทำทานมือนี้ได้ทำบุญแจกใจ ผู้ใดไปกะอิ่มทอง ผู้ท่านให้กะอิ่มใจ ไอเสียงเอ้ย ไอเสียง
ว่าจังได๋น้องหลา
มือนี้เฮามาเฮ็ดโรงทานคนก็มาหลายหลายแต่ว่า ตอนนี้คนก็ห่างแน่แล้วละขั้นของเมิดจังใดให้ไอเสียงจัดให้มันงามๆเด้อไอตอนนี้ แฟนน่ะสิเข้าไปในวัด สิไปเอาผ้าขาวถวายพระก่อนอายมันสิเที่ยงแล้วเดี๋ยวพระเพนสิฉันก่อน
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวทั้งเนี่ยอ้ายสิจัดการเอง
พี่ตัวเล็ก
ไปโลดลาบ่ต้องห่วง
อันใดมันขาดเจ้ากระจัดดูแลเด้อเอกตัวเล็กเด้อเจ้าก็อย่าแจกตั้งแต่ผู้บ่าวรอๆได้เด้อเอ้ย
ได้เลยล่ะ อีกะหูจักบ่ดอกล่ะ
ที่
ไปสิฟ้าวไปล่ะ
แจกให้มันครบๆคนเด้อเอ้ยเด้อ
ได้ล่ะได้บ่ต้องห่วงล่ะ
จ้า
ป้าดเท่า มันผู้ใดมาจัดงานเนี่ยมาจัดใหญ่จัดโตแท้เบิ่งดูคนมากหนามากตาแม่เฒ่ามีแต่คนร่ำคนรวยแต่จัดแบบนี้เนาะจะว่าบ่เฒ่า
แมนอยู่เท่าเฮ้าเพิ่นก็โชคดีดวงดีแท้
โอ้ยยามใดเขาจะสิได้คือเฮ็ดคือเพิ่นล่ะเฮ้อ
ได้มาทำบุญทำทานแบบนี้ เออบ่ได้ก็สร้างเฮามาเอาบุญเฮามาเอาของจากเพิ่น ก็ดีแล้วเท่า
ไปไปเฒ่าไปหาเบิ่งกันเฒ่าเนาะ
วาสนาเฮาเนาะเท่าเนาะ โอ้โอ้เจ้าจะกองคอยโล่งคักหลายเท่าคอยเจ็บแอว
โอ้ยปวดแอวเฒ่าเอ้ย
ปาด มาเห็นแล้วแห่งหลายคักเท่า
มีฮอดศาสตร์บ่นอนหมอนหมุนมีฮอดของอยู่ของกินของใส่ของสอยมีเบิดตัวนี้เฒ่า
จับได้บ่น้อนี่ เท่ามึงมึงมึงหมอนด้วยนี่ก็งามเท่า
ปาด
ว่อแดงบ่นอ
ห่วย ก็ขอพระทรัพย์เพียงเฒ่าเพิ่นเอามาจัดมาจ่ายมาแจกมาจ่ายแล้วเขาก็เอาไปจักใบนึงพอได้นอนพอได้หมุนพอได้ห้องแม่เฒ่า
ว่าสั้นตีเท่า
เออหาเทื่อเขาได้ห้องกันยังมันขึ้นแหม ไปเอา
ว้ายกระจกนี่ก็งามอยากได้เท่าอยากได้
อุ้ย ห่วยเช้าจะเอาอยู่บ่กระจกเฒ่า
แต่ว่าข่อยเท่าแล้วข่อยก็บ่ได้ซ่องในแย่งในแตงหรอก
มันเบิดน้ำแง่งแล้วเจ้านะกระจกกันนะคอยเบิ่งให้กับพ่อแล้ว
แม่นบ่เอ้า เอาจังสั้นก็ได้สนะ หุย
เอาเจ้าจะเอาหมอนเจ้าคือบ่เอาเท้า
อยากได้พัดลม เอ้า ข่อยว่าแม่นเจ้าสิยิบ
โอ้ยข่อยยิบไปเลยเนาะเฒ่าเนาะ ไปไปไปเฒ่า
เท่า ข่อยอยากได้พัดลม
วีมันต้องเอาดอกพัดลมเอาไว้ผู้อื่นเขาเจ้าซะ ผู้น่าแล้วข่อยอยากได้ผู้น่ะ
อีหยัง
ยุตะกอกตะกร้าผู้น่า
เดี๋ยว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 เท่าข่อยเห็นไข่อีกแล้ว
เอา
ข่อยอยากกินไข่ข่อยไม่ได้กินไข่มาหลายมื้อแล้วเท่า
เจ้าบ่ได้กินไข่มาหลายมื้อแล้ว
แม่นอยากกินอยากกินน่ะ
เจ้าอยากกินไข่บ่เท่า เอาก็เจ้าอยากกินเจ้าก็เอาเลยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิเอาไปจักแผงหนึงเลยเนาะเท่าเนาะ
เอาไปยังหลายเถอะแค่น้ำข่อยก็มีสองหน่วยแล้ว
เว้ยน้ำเจ้ามันเหี่ยว
วิ
ไม่อยาก
อย่าว่าบ่อยากเถาะบัดยับกันเครื่องสั่นก้อนลูกหนึ่งเขาเศร้าใส่ตะไคร่ข่อย
เออ แก่คัด
<laughs> เอาไปเท่าเอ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 ายิบเอายิบเอาแล้ว
สามมันอึดมันอยากเดี๋ยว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 เท่าเจ้าเห็นอันนี้บ่นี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 ่ไห ไหยังเหนียว
อุ้ย ไห งี
อุ้ย ไหงี้ไหผี
<laughs> เอาเท่าเอาแล้วแล้วโอ้ย
เอาบ่เอาบ่
เอาตัวละไหนี่แม่ เอ้ยแต่ว่ามันไหอย่างนี่เท่า
เอาบ่เอาบ่ ไหผี
บ่
บ่เอาบ่เอาไหผีคอยบ่อยากได้
เอาเจ้าเอาข้าวเจ้าก็เอาตัวเท่า เอาเอาของเขาแล้วเขาละ
มัดอันนี้แม่เท่ามัดอันนี้มัดอันนี้นี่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 เออ
เอามาใส่ส้นผับแพ้ข่อยมาใส่ส้นผับแพ้
เมียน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 
เอามัดเอาเท่ามัดเอา
เย้ย
เดี๋ยวจะเฝ้าเอาใส่น้ำ
คน คนมาเอาหลายบ่เย้ย
มาเอาหลายล่ะ
เอาเอาเอา
เด้อุ้ยของส่งห่างๆเนาะ
มัดมาพี่มันจะบ่เฮียเขาเอามัดมัดมัด
สิเมิดละลา
เดี๋ยวดิเฝ้ามัดเอาอีกก้อนเอาอีกก้อน
เอาอีกบ่
ให้แหวนให้แหวนแจกท่านน้ำเพิ่นน้ำเนี่ย
อืม
อุ้ยนี่เท้า
ยาย
เอา
เอาไปพ่อกินเบิดแล้ว
เอาไปเอาไป อุ้ยเอารถน้ำเสือลูกเสือหลานขางเฮี้ยนขางข้านมันนั่นละ
จ้า
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยอีนางเด้
ขอบคุณหลายๆ
อให้ลำลำรวยๆเด้อ พระเจ้ามีวาสนาเฮ็ดกินเฮ็ดทานไปเถาไปไป
แหวน แหวน
บอ
แหวน
แม่บ่เอาดอกแหวนน่ะแม่เฒ่าแล้วใส่ได้ก็บ่งามแม่แม่สิเอาแต่เขาแต่ของนี่
แม่ล่ะเถาไม่ต้องเอาหรอก
แหวนนี่แม่
ล่ะอันแนวกินได้
ไปไปนั่ง
แหวน
นี่
กินมันเถาโอ้ข่อยมาเมียข่อยไม่หิวมาเมียแห้งแผลเถา
แหวน
กันยังว่าบ่อยากได้แหวนเอา
ไปไป
นี่แม่
เออเอาไปไปไปเถาไปนั่งกินนะพุ่น
แม่
เออ
นี่แหวนเองนี่แม่
โอ้ย
แหวนปาด มันแมนอยู่บ่
แหวนลูกของแม่จังได
โอ้ยใหญ่ดิ
แหวนนี่ล่ะแม่
เท้า
เฮ้ย
มาเบิ่งอหย่างนี่เท้า
เออเออเอาเดี๋ยวไปเหี่ยวเถาเอ้ยข่อยกินจะเข้าข่อยมีไอ้คน
แม่
โอ้ยแหวนเอ้ยเป็นอย่างขึ้นคือดวงดีขึ้นได้มาเป็นมหาเศรษฐีแบบนี้ลูกละ
ห้อนกับห้อนเลย
แม่
โอ้แบบเลยเนาะของเขาเจ้าเลยนะ
เท้า
แม่ให้แหวนไปทำหน้าอยู่ทางโคกนะ แหวนกับผัวทำ เฮ็ดอีหยังบ่พอได้ก็ได้แม่แม่
แม่นติลูกหล่ะ
แม่น
โอ้ย
แล้วแม่ไปจังใดนี่แม่
อีหล่าเอ้ย
เอาโว้ยขนมแซ่บแซ่บ
แม่นี่บ่อยากเว้าทะ
โอ้
พี่สาวโตน่ะนะพี่เคย
แม่
เอาเลยมาเอาเอาแน่เลยบัดท่านเนี่ย
โตน่ะนะ เล่นการพนันซื้อเลขซื้อเบอร์ให้หน้ากะขายเบิดลูกหล่ะ
เอาหอดไข่
แม่ สั่งมัน
เดี๋ยวนี้บ้านก็สิบ่มีอยู่แล้วลูก
มัน
หน้าให้กับบ่มีเขาสิกินกอกไปมือมือกับบ่มีแล้วลูก
นะ โอ้ยเนาะ
โอ
จะพากันเฮ็ด้อีหยังดอกใหญ่
ยจะเป็นหลายเนาะของกินของ
พี่
ก็ได้
ท่านเขาเจ้าเป็นผู้ใดมีบุญภาวาสนาเฮ็ดเอ้ย
สาวกับพี่เคยโตบ่เอาเมียเลย
เอ้ยสอนเขาเจ้าให้
หุ่นเบิ่งสภาพพอ เท่าอันนี้
พ่อก็ยังคือเก่าอยู่เนาะ
ยังเอา
บ่หัวซาผู้ใดคือเก่าเนาะอีพ่อก็ได้
กระจากแล้วเถาเราปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อตั้งแต่หูบา
แซ่บแซ่บเขาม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 า
เอ้า
หน่อยยังต่อ
ทรัพย์สินเงินทองอีหยังกับบ่เหลือ
เราเป็นปั๊มปั๊มเป๊ะเป๊ะ
แมน
อ๋อ
เราเสียเส้นตั้งแต่หูบาให้หน้าบ่เหลือแล้วลูก
โอ้ ตายตาย
ไอ้ตัวเล็ก ให้เอื้อยพาอีพ่ออีแม่เมื่อบ้านก่อนเอื้อย เฮียนเฮาก็อยู่บ่ไกลพาไปอาบน้ำอาบทา นอนพักผ่อนอยู่เฮียนก่อนเด้อเอื้อยเด้อ
ได้ลาได้
เดี๋ยวทางนี้แบนกับไอ้เสี่ยงสิเบิงดอกของมันส่งห่างแล้วคนก็ส่งห่างแน่แล้วแจกหมดนี่แล้วแบนก็สิฟ้าวเมื่อหาพ่อกับแม่
ป้าแม่
ดูแลเพิ่นแทนแบนก่อนเด้อ
ได้ละ
พอแล้วแฮง พอแล้วแฮงบ่
พา
เอาอี
เขา
คือเก่า
พอเฮา
เขาเขาเขา
อยู่
เท้าเท้าไปคอยสิพาเจ้าไปเศร้าเมื่อย
พอ
ไปไป
มาไอ
มี
ไปไป
พี่ลานมา
หมองอยู่แล้วเท่ามีหมองอยู่แล้ว
นี่หมอรู้อะไรเนี่ย
แมนเดี๋ยวคอยสิเว้าสู่ฟังเอาลูกลูก
โอ้ ย
ไอ้เสี่ยง
ลูกลูก
เออ
ปาดไอลาน
พาไปอาบน้ำอาบท่า
โอ้ย
มาลูกยากเถอะเท่าแล้วเป็นทั้งสี่ตัว
แม่นคืออยากอายคนคักแต่ไอลาน
โอ้ย
แวงเอ้ยอยากอายกะเสียจังไหน
หามึงเอ้ยลูกกับบ่ลูกซื่อๆ
เฮามาฮอดโรงทานคักปานนี้เฮาก็ต้องไปเอานั่นล่ะโอสม
มันเห่าธรรมดาเห่า
เฮ้ย
โอสา
ข่อยสิเว้าอีหยัง
พี่ลาน
อ้ายก็หิวข้าวบ่แห้งแล้วแต่มื้อเช้าท้องห้องจอกจอกแต่มื้อ
สู่ฟังเท่า มีเข้าไปก่อน
เบิดแล้วสิได้กลับเมียบ้านเฮา
เช้าทันได้กินหยังอยู่จั่งใดก็ไปเอานะ
เอ
คนหลายหลายพี่ลานแม่นคืออยากอายคักแต่พี่ลาน
อ
หลายก็บ่เป็นหยังดอกน้องแวงเอ้ย เฮาก็ฟ้าวเอาแล้วก็ฟ้าวไปก็ได้ดอกคันอยากอายก็ได้
ใครกับไก่สิหมดแล้วตัวอ้ายนี่
เอายังแน่ล่ะพี่ลาน เอาแล้วกินนี่แหล้วเนาะพี่ลานเนาะ
เอาแนวอยู่แนวกิน
เอาเลยเด้อจ้าจะเอาอิหยังก็เอาโลดจ้าจะได้อิหยังก็เอาเด้อ
นี่ก็ว่าส่งเป็นคุ้นๆอยู่
เอาให้เพิ่นเลยเด้ออ้าย
เดี๋ยวได้พี่ลาน
เพิ่นอยากได้หยังก็ให้เพิ่น
ให้แบ้งถามเบิ่งก็ได้พี่ลานเนาะ
ของใจหยังก็ลองถามเพิ่นเบิ่งดูน้องแวง
อันโทษเถอะค่ะท่านเศรษฐี
อันอันใดเนาะจ้า
อันเดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องตาแล้ว เมื่อคืนน้องสาวผู้ขาคักแท้
เอ้า
อันซื้อแหวนนั่นแหม่
อ้าย
ลูกลูกยาย
ฟังเสียงคือยังคุ้นๆหูอยู่ไหมอ้าย
แพงตาแสงนั่นแหม่พี่ที่ล้าน
แม่น
แม่นอยู่น้องหล่ะ
ลูกยายแพงตาแสงอยู่บ้านโคกนาแพงนั่นแหมลองถามเบิ่งดู
แต่ว่าเพิ่นปิดหน้าปิดหยัง
แม่นรอพี่ล้าน
มันแม่นหรือมันบ่แม่น
น้องหล่ะลองไปถามเพิ่นเบิ่งดู
เดี๋ยวแหวนไปถามเบิ่งก่อนเด้อเอ้ย โทษเถอะจ้า
จ้า
อัน
ป้าพี่ล้าน มันจังไหนกันมันน้องแหวนคัก
เปิดหน้าให้เบิ่งก็ดู
มันจะดีบ่คะท่านเศรษฐี
เปิดหน้าออกให้เบิ่งก็ดู เอ้า ยายแหวง ว้ายาย เจ้าไปจังใดมาจังใดยายเป็นหยังก็เป็นจังซี่
อาแหวนอีหลี
ก็ย้อนพี่ไอ้ตัวนั่นล่ะขายให้ขายหน้าซื้อเรียกเมิดอรด เหลียแตะโตคนหล่อน
โอ้ย
บ่ยังหยังจากอย่าง
พี่ไอ้
อาแหวนอีหลีข่อยมาอยากอายเจ้าแท้น้อเนาะ ตั้งแต่กี้ครับเจ้านี้ตีเจ้าส่ง ข่อยอยากอาย
บ่ต้องอายดอกเอ้ย เดี๋ยวแหวนสิพาไปเฮือนเด้อเอ้ยเด้อ
เฮ็ดจังไดพวกตัวคนรวยลำซ้ำปานนี้ล่ะ
อุ้ยก็เฮ็ดมันมีแนวบอกนั่นล่ะเอ้ย
แม่นบ่น้องลา
แม่นแหวนไปเฮ็ดนาอยู่โคกนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกแหวนเดี๋ยวแหวนสิเว้าให้ฟังเด้อเอ้ยเด้อ
แม่นบ่น้องลา
แม่น ไปอาบน้ำอาบท่าอยู่บ้านก่อนเด้อเอ้ยไป
จ้าแหวน ปะปะไอทิศปะ
สั่นก็ไปถาเพิ่นในเฮียนติ
แม่น
ตั้งแต่กี้ไล่เขาหนีสนับสนับสนุนอีพ่อ
อยากอายน้องก็อยากอาย
โอ้ยข้อยอยากอายแฮงเฒ่า
ไอ้เสี่ยง แหวนดีใจที่ไอ้เสี่ยงบ่ถือโทษโกรธอีพอแล้วแต่ว่า
มันคือพากันไปโดนแท้
ครอบครัวคือเป็นจังซี่แท้ไอ้เสี่ยง
มันแม่มันเฮ็ดตามแผนเฮาบ่เดี๋ยวนี้หยอง
เป็นย้อนเว้าบ่ถือกันเด้เนาะแหวนว่านั่น
ละไปโด นโดน
มันคือไปโดนแท้
ผู้หนึ่งก็สิตีไก่
มันได้อีหยังมาจากแนวจากยาง
ผู้หนึ่งก็สิซื้อเลขเว้าก็สิบ่เข้ากัน
หยอง
มันยัง
มันก็เลยเป็นจังซี่สิได้บุนี่
ฮะ
อ้ายก็สิว่าเป็นจั่งซั้นล่ะ
อยากได้กระจก
เอ้า
อยากได้กระจกมา
ยัง
แปล
ตี
บ่ทันได้บ่ทันได้หมดอยู่
มาให้กูในเยี่ยกูอยากได้กระจก
เดี๋ยวกูไปเอามา
คนคือห่าง
เอา
ให้
แท้
กระจกเอากระจก
มาเอาทงทานเด้อจ้า
กระจกอีหยังเนาะสำคัญงามแต่กระจก
เอากระจกเนี่ย
มาเอาลงทานเด้อจ้า
กี้เมืองกระจก ป๊าดไม่ซักย่างดีล่ะกูว่า ว้ายพี่ สอยกูเนี่ย
อีหยังเดี๋ยวนี้ มึงเป็นหยัง
ตื่นอีหยังเหรอเอี้ย
ผีอยู่ใส
ในกระจก
ผีในกระจก ผีหยังอ่ะ
ผีตะเคียนแท้ๆกูว่านี่ไม่ตะเคียน ที่แรกกูว่ามันเอาไม่สักไม่เห็นมาเป็นกูเห็นผีตะเคียนกักๆอยู่ในหันกี่กูยาน
เฮ้ยผีมันแต่เมียงใส่เบิ่งดู
เอาไปทั่วตะบานนี่ไอ้
มึงไปเบิ่งดู
สวัสดีค่ะ
จ้าอยากได้ก็เอาได้จ้า
อนุญาตเบิ่งได้เด้อค่ะ
ได้จ้าสิเอาหยังก็เอาได้จ้า
ผีอีหลีติ
อีหลีกูเห็นผี
อุ้ย
อัมพัสลาภา ผีมาแม่มึงใส่ งามกระดอ เฮ้ยอีหามึงกระจกแง่งผู้ใดมันก็เห็นผู้นั้นตัวอีขี้คา
เอาตี
เฮ้
แสดงว่าว่างานกูแย่งไปกูเห็นโตจะควางตี
กะที่เห็นมึงตอนนั้นผู้ให้ปานนี้ไม่อีห้านี่แม่
เมีย กูผู้ให้มันนั่นติกี้
เอาไปเสี่ยงไว้ เอาไปไว้เอาไปไว้
เออเออคันบ่มีผีกะสิเอาไว้เอามา
มันจีแตกมันจีแตกเออเอาไปไว้พุ่ม
มันสิแตกติโอ้กูกับมือค่ะ
จังมาเอา ฝ้าไปฝ้ามาเอาเนี่ยไม่เร็ว
โอเคนะเอาไปเสี่ยงไว้กันเอาไปยุบพุ่มใหม่นี่แหละกี้บ่มีคนเห็นดอก
อยากได้หยังก็เอาเลยเอี้ย
อันเอาเมิดได้บ่คะ
เอาหมดได้อยู่แต่ว่าสองคนนี่บ่ให้จ้า
เอาเป็นหยังคือบ่ให้
เอาให้จังใดของให้อยู่แต่ว่าคนบ่ให้
บ่ท่านผู้ใจบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
แนวเขาอยากเขาละบ่ท่านซัมกี้เอ้ยมันหยัง
อุ๊ย หมอน
ฮะ
หมอนผ่าหยังกะค่านี่
เบิ่งดู
ผ่าไล่คิกจ้า
เอาเพียงบ่เอาผ่าไหมมาเฮ็ด
อุ้ย
คือบ่เอาไหมแท้หมู่นั่นมาเฮ็ดเออ
ย่านมัน เดี๋ยวรอบหน้าสิเอาไหมแท้มาเฮ็ดเด้อจ้า
ผ่าพาเวะผ่าพาเวะพะนะ
ตี รอบหน้าเสียไหมมาอยู่คือแม่นบ่
แมน
อุ้ยรอบนี้เอาไปก่อนนี่
เอา
เอาไป
ฮะมึง
ไปก่อนเออเออเอาผ่าแพ้ว่าผ่าไหมสุรินทร์หมู่นั่นมาเฮ็ดกับบ่เป็น
รอบหน้าเฮาเฮาเอาผ้าไหมเนาะเฮ็ดอ้ายเนาะ
เฮ้ยไข่ไข่ไข่อันนี้
ใส่
ไข่หยังนี่ค่ะไข่ซีพี่บ่
เออ
ไข่ซีพี่จ้า
ไข่ซีพี่
แมน
ของเบทักโกบ่นี่
ของแมนล่ะจ้า
แม่นบ่
แมน
อันอันไข่นี่เลี้ยงแบบอินซี่บ่
แบบอินซี่นั่นล่ะ
โอ้แบบอินซี่เออ
อันปลอดสารพิษบ่นี่
ปลอดสารพิษ
โอ้ยเอาอยู่
โอ้ปลอดสารพิษเอากี่เอา
บ่เสียก็ซิมก็ได้เด้อเอี้ย
เฮ้ยอุ้ยเสียม
หืมอินซี่อีหลีกูซิมแล้ว
อยากได้เสียมอันเลแท้บ่นี่
เลดแท้จ้า
อันแท้เขาแต่ตัว
ข้าวซับเบิ่งดู
มากูซับเบิ่งดู
โอ้ยอีแฮแซบไปกูกับเลือดแตกซะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ท่านจ้า
อันเสียหยาได้บ่นี่
เสียยาได้
อุ้ยเอาจูเสียหยาได้
โอ้ เสียหยาได้แต่ว่าจะเสียเงิน
ปาด ว้า
อีหยังอีกเอา
ย
อันนี้ก็ได้จ้าพัดนี่
หยังอีก
ไม่พลาด
อู้พัดลมพัดลมมือถือ
พัดลมพัดลม
เอาเพียงจังบ่เอาแบบอันเสียบปลั๊กไฟมา
เนาะ
เสียบปลั๊กไฟก็มีทั้งพุ่นแล้วจ้า
ว้ายอีนั่นเสียบปลั๊กไฟมีอยู่
ใส่ โอ้นี่ติแบบเสียบปลั๊กไฟ
เสียบปลั๊กไฟก็ได้จ้าท่านคือกัน
อันนี้ยี่ห้อดีบ่นี่
ก็ว่ามันดีอยู่เด้อล่ะ
เอา
ที่เอาอยู่ตีกี้มันคือหนักแถวคือขานถือ
ว่าข้านถือเอาไปไว้ก่อน
เออมันหนักมันหนักว่าเอาดอก
เอานี่ดีกว่าจ้ามันบ่หนักจ้านี่
เออเมียนอยู่เมียนอยู่เอาเอานี่เอาคือกัน
อันใด อ่ะผู้ละอันผู้ละอันมึงเอาอันนึงกูเอาอันนึง
เออผู้ละอันพอดีจ้า
เฮ้ยพูดละอัน อันนี้อีหยังจะนี่
กระติบเข่าจ้า
กล้องเขา เอาไม้หยังสารนี่
ไม้ไผ่จ้า
เอาเพียงยังบ่เอาไม้พายุงสาร
แมนอยู่
เว้ย มันสิสารได้ติมันใหญ่ปานนั้น
ไม้ไผ่สารวะตี
ไม้ไผ่
เก็บค้นห้อนได้ดีบ่นี่
เปิดเบิ้ง เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
เก็บความร้อนได้ดี
ใส่เข่าได้แท้ตัว
ใส่ได้
เอาไปสั่นกันใส่เข่าได้
เอามาเอามาคันใส่เข่าได้เอามา
โอ้ยอันนี้อีหยังนี่ เออเออเออ
มันหยัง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 มัน
เออ
มันยังเอี้ย
หยังเป็นหยังกี้
มันของ
โอ้ยอีหามันกะสิของตัวมันของ
โอ้ย
เอามันกระของเนาะอีห่า
มันก็ของเนาะมันก็ซื้อว่าของ
ที่
ของใส่ปลาของใส่ปลาแต่บ่เอาดอกมันแตกแล้วของมือสองเฮาบ่เอา
เอาของใส่ปลาตีนี่ ที่ ว้ายมันคือปากใหญ่เขาเถอะ
ฮะ
ปากอีแวงนี่แม่
ปากอีไป ปากอีแมง
นี่แม่มันก็ปากอีแวงเถอะ
เออ กันเป็นไห้ด้วยนี่ มันคือถอดไผ่
คือฮอดผู้ใดนี่เอา มึงว่าไทยเลยนี่คือฮอดไผเอา
เหลี่ยมเหลี่ยมจังสีบ่มีไผ่
บักล้าน
เย้ย
ฮะ
กระต้านี่บ่เอาบ่
อันกระต้านี่บอ
ใส่ เบิ่งดู
จ้า
อันนี้เอาหยังสารนี่
ไม้ไผ่คือกัน
เอาเพียงว่าเอาหวายสาร
หวายมันเบิดแล้วแจกเพิ่นไปเบิดไปแล้ว
เอาการสิเฮ็ดลงท่านหมุรุ่นต้องเอาหวายด้วยนี่
เอาแม่หยางหลายจะแตกจะแตกจนจนอยู่ไทยละ
เอ้าเจ้า
ฮะ
ฮะกำลังกำลังแจกโรงทานเพิ่นอยู่เย้ย
แม่หยางหลาย
แจกลงท่านจ้ะ
เอามาหลับลงท่านยังมาเลี้ยงมากแต่ค่ะ
เอา ผู้ใดนี่
เอาคนแจกลงท่านค่ะ
แจกลงท่าน
มาเอาลงท่านสิมาเลี้ยงมากรู้ติคะ
ปื๊ดคนแจกลงท่าน
เป็นอย่างคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่นข้างสินค้าแต่อยู่ในนี่
แจกโลกท่านบ่แม่นกูว่าเอาของยัดใส่ในตู้เจ้าของไว้ด้วยนี่
ว้าวไปอีกละ
มันซุกซ่อนของในตู้มัน
อันคุณขา
ว่าจังใดจ้า
อันขนมนี่กินได้บ่ค่ะ
กินได้จ้ามาแจก
กินได้ติแกเบิ่งแกเบิ่ง
ให้ซีมแน่เด้อค่ะ
จ้าคันบ่แซ่บก็บ่เอาก็ได้จ้า
แกเบิ่ง
เอากะซีมมันก่อนนะ
มันเหมือนอายุเตี่ย บ่ค่อยกรอบปานใด
คือบ่เอามันแท้เฮ็ด
เนาะ
เอ้าอันนี้ก็มันแท้ได้อล่ะ
อันนี้มันเป็นแป้งได้นี่คอเลสเตอรอลสูง
ว้ายมันมีแต่แป้งมีแต่แป้ง
โอ้ย
ได้นี่
เออ
มาเอารองเท้าให้สิมาตีหน้าตีหลังก็เราก็มาศูนย์ทบาน
เอา
ต่อไปนี้กูจะไปแจกรองเท้ากูทานโลกนะคะสิเอาบะคะ
อะ เศร้าเห็ดโลงท่านมันสิท่านโลกพนักกี้
สิมีคนเอาบะคะ
นี่เขา เฝ้าเอาเฝ้าเอา
ว่าเฝ้าเอาไปไป
ถ้าสิมาตีหน้าตีหลังอยู่
ไป
จ้าบ่ตีละละจ้า
ว่าได้เลย อีสั่งไงมันด่าเฮาแล้วมึงเบิ่งโตมันโหลด
พ่อแหละจังหวัดจับผู้อื่น
มันหายเออ ยัน
ไปไป
เอา
เฮ้ย
บ่เอาอันนี้ไปนำอีกบ่
สัก อีหยัง
จ้าลืมใครค่ะ
เอาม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 า
สวัสดีค่ะ
เอาไปเพียผู้อื่นนำถ้าจะเอาเมิด
โอ้ยปวดมึงกะติกค่ะกูให้กลางทาง
หาอีกติ กระติกน้ำติ
กะจิบ่กินน้ำแข็งตีนี่แม่
หมอนหมอนมึงหมอนมีใครอุทิศแด่บ่หมอน
ฮะ ใส่หมอน
หมอนกระแจกนะหมอน
มาเปลี่ยน หน่วยนี่มัน
เอากระจกให้ทาพื้นในใบในเปียง
มีอุทิศแด่บ่
จงไปถามผู้อื่นอยู่จ้า
เอาก็มาเงือดแถหันนี่แหม่
เอาหน่วยนี่ไปขึ้นหน่วยนี่มันเขียนว่าอุทิศแด่แม่นั่นว่าเอาไปขึ้นไปขึ้น
มันบอกงามตี
เออหมอนมีหอดอุทิศแด่กูว่าเอา
ขอโทษด้วยค่ะ
จ้า
อีหยังนี่
อันนี้โคกตำหมากจ้า
โอ้ขอเนี่ย
เออมา ได้หลายอย่างตัว
เอามาปวด
ได้
ละเฮ้า
มาโพดแต่หันนี่บัน
หลายอย่างตัวละมึง
บ่เป็นหยังดอกเอี้ย
ไปมีแต่แนวมักแนวอยากได้โอ้ย
เฮามาเฮ็ด เฮามาเฮ็ดโรงทานเพิ่นอยากได้หยัง
เมียนแล้วล่ะ
ประตูวัดคือบ่ล้มกูบัด
เฮาก็ให้เพิ่นไปโลด
สำบายใจไปบันที่นี่ละ
สำบายใจอยู่
เอา
สี่ละ
แฮงมาพ้อพ่อกับแม่แฮงสำ
มาพี่
เป็นหยัง
บายใจ
อย่าพึ่ง
พ่อแม่นั่นอาบ
เป็นหยังอีก
กูเอาว่าท่านได้เหมิด
น้ำแล้วแล้วแม่นบ่
อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อยแล้วล่ะ
เตี้ย
เดี๋ยวให้กูเอาเหมิดก่อน
อาบผ้าแต่แล้วอยู่ตีหัน
อันให้ขออีกจักอย่างเนี่ยค่ะ
ขออีหยังจ้า
เอาหยังดี
อัน ขอกองเข่านี่ไหมค่ะ ได้บ่ค่ะ
ได้ได้จ้ะ
เดี๋ยวท่านอีปอบมึง
หยัง
เฮ็ดตามแผนเขาว่างไว้
เออกูลืมข้าวไปว่ามีแผนด้วย
เอาว่าตามแผนว่างไว้เอา
ซ้อมนี่แหละ หยัง
คือนั่นหมดแท้คนคือนั่นมาเอาหมดแท้เฮาจะได้เมื่อบ้าน <laughs> บัดรุ่นเฮาต้องเอามา หลายกว่านี้เนาะ หมอนหมอนเฮาก็ตะเข็ดหมอนไหมหมอนงามๆเนาะอ้าย
เดี๋ยวเอียสิไปเอามาอีกเด้อ อัน
เอาไม่ยังอีกค่ะ
อันขอโทษอีกเถอะค่ะ อันพ่อเดียน ไม่เยมามาบ่ได้ไหมค่ะ
อ๋อเพิ่นเป็นอ๋อเพิ่นเพิ่นมาบ่ได้
แมน
ติดเตียง
เพิ่นเป็นผู้คนป่วย
ติด ติดเตียง
ค่ะติดเตียง
อ๋อจ้าแล้วสิมาเอาแทนเพิ่น
บ่ได้ป่วยดอกแล้วนางติดเตียงซื่อๆแล้วฝากมาเอาค่ะ
อ๋อจ้า จ้า
เอาใส่มา
ไปเอาไปฝากเรานับเนี่ยไป
ขอได้อยู่เด้เนาะ
ได้จ้าเอาโลด
ค่ะ อุ้ยจะเป็นใจบุญเนาะเป็นเป็นเศรษฐีบ้านนี้จะเป็นใจบุญให้ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อ
จ้า
อันปกติอีฉันก็ว่ามันเป็นคนโลภมากหรอกค่ะเพราะว่า มันเป็นอีฉันกับมีคนใจบุญอยู่เอื้อเสื้อเพื่อแค่กับว่าปันใดดอกกับว่าเคยโลภมากจักเที่ยของคนกับว่าค่อยอยากได้ปันใดค่ะ
อ๋อ
ปกตินี่ฉันมาเฮ็ดบุญเด้
เนาะ
ดีแล้วจ้าดีแล้ว
อย่ามาเฮ็ดบุญก็จังอันมู่อันท่านเศรษฐีนี่แหละครับโลภกับว่าเคยอยากได้ของผู้ใดดอกโลภมากกับว่าพ่อใดดอกกับอุทิศให้คนผู้นั้นผู้นี้
จ้า
เนาะ
แน่ซอยโรงพยาบาลแน่
ได้บุญได้กุศล
จ้า
ได้บุญได้กุศล
เอามันพากันไปหยังล่ะสองผัว
ลาใกล้หมดละละ
เอา
เมียนั่น
กูคือจังเอามากวางไว้นี่เนาะ
เอาบักขี่คุยมึงไปทางไหนบักฮา
ยังบ่ทันได้หมดอีกอยู่
เอามันบ่แม่นเอาของเข้าไปหมดละตี
กูอย่าปาดเหลือใครให้กูหน่อยเดียว
เหลือใครกูน้อยเดียว
บักขี่คุยบักคุยกันทำไปไปน้ำไปเฮียมึง
กูมาสูนกูน้ำหีฉี่มันมันกระโดด มันคือโพดคือโพดเนี่ย
มาเอาลงทานเด้อจ้า
ปิดหน้าดีๆเด้อเฒ่า เฒ่านี่จะปิดหน้าดีๆเด้อ เร็ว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  คนสิรู้จักเฮาเด้อ
ใกล้สิหมดแล้วมาเอาลงทานเด้อ
มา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 เด้ออย่าปากเด้ออย่าปาก
เอามันก็ยังหน่อยแต่อ้าย มีหยังก็ให้เพิ่นไปหมดแล้วเนาะ
เอาเพิ่นเบิดโลด
ถุงขึ้นหน่อยแต่อ้ายมันสิหมดบ่จ้านี่
เบิดอยู่ดอก
ให้เพิ่นหมดเลยเนาะ
เพิ่นเบิดโลดน้องหลามันสิได้ฟัง
สิบ่ได้ไปส่งเพิ่นฮอดพุ่นบ่
บ่เป็นหยังจ้ะไปเองก็ได้จ้ะ
เอ้าเสียงคือคุณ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 
แม่นอยู่ล่ะ ไปไม่เฒ่ามาแม่เร็ว
อ้าย ของที่เฮามาท่านมันก็สิเบิดแล้วอ้าย
เฒ่านี่ เพิ่งขอยสิบอก
เดี๋ยวจังหน่อยเฮาเคลียร์ของเมื่อบ้านเนาะอ้ายเนาะ
เจ้ามาฟังข่อยเว้าเด้อ
จ้า
อันมันเหลือแค่
มีอีหยังแหน่ที่มันเหลือนี่
กับกระด้งแม่นบ่
เบิดแล้วล่ะน้องหลาเฮาเอามามันก็เบิดส่ำนี้ล่ะ
มันเบิดแล้วเนาะของฟรีเนาะไผสิบ่อยากได้เนาะว่าเป็นของ
ที่ ที่เอามาก็เอามาขึ้นไว้หมดแล้วมันบ่อ้าย
เบิดแล้วครับน้องหลา
ซื้อของขาย
แจกคนหมดแล้วมันบ่
แจกเบิดสุผู้สุคนแล้วน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
นี่ละอ้าย
ข่อยเว้าแน่ ขันไปแล้วค่อยๆปากเด้อ
เฮาก็สิเพิ่นก็ได้อิ่มท้องเนาะเฮาก็ได้บุญมันบ่อ้าย
จะเอาเด้อนะ
ไปเฮาก็สิได้เก็บของกลับ
เก็บของเมียบ้านล่ะ
เอ้า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่